ออกกำลังกายทั่วไป จะเป็นท่าง่ายๆ ซึ่งคุณตาคุณยายสะดวกมากครับแค่นั่งอยู่กับที่ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูทีละท่านะครับ อวัยวะภายในก็อย่างเช่น ตับไตปอดหัวใจอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราทำติดต่อกันทุกวันนะครับทำไปเรื่อยๆ ร่างกายเราก็จะแข็งแรงครับ ครับ เดี๋ยวเริ่มที่ท่าแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ
จากที่จะยืนอยู่ตรงกลางนะครับ ท่าแรกนะครับก็จะเป็นการบริหารลำไส้ใหญ่นะครับ แก้โรคท้องผูกนะครับ
ครับ
โดยที่ ลองดูที่ก่อนนะครับ
ดูของผมนะครับ
คว่ำมือ
คว่ำมืออย่างนี้ครับทำตามผมเลยครับ
ทำตามเลยครับทำตามได้เลยครับ
ทำตามเลยครับมือครับยื่นมือออกมาแล้วคว่ำลงอย่างนี้นะครับ ครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับครับ แล้ว
แล้วก็โค้งเป็นรูปตัว C นะครับ
อย่างนี้ครับตัวซีผมนึกไม่ออกเป็นเหมือนครึ่งวงกลมอย่างนี้ครับ
ตัว C
เป็นอย่างนี้ครับเหมือนครึ่งวงกลม
ตัว C
นิ้วชี้กับนิ้วโป้งครับ นิ้วชี้กับนิ้วโป้งโค้งเป็นรูปเป็นรูปครึ่งวงกลมอย่างนี้นะครับ
โค้งเป็นรูปตัว C นะครับ
เห็นไหมครับแล้วคว่ำลงครับ
คว่ำลงนะครับคว่ำก่อนคว่ำก่อน
ครับจะเป็นครับมองจากด้านข้างจะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับจะเป็นอย่างนี้ครับแล้วคว่ำลง
และจากนั้นก็กระทบเบาๆนะครับกระทบเบาๆ 36 ครั้งนับ 1
36 ทีครับ36 ครั้งครับนับครับ มือโดนกันครับเอาสามมือโดนกันเอาจะเป็นวงกลมนะครับ
ต้องทำอย่างนี้ด้วยอะค่ะ
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36หยุด
มันจะบริหาร 7 8
ครับ
ครับ
ให้คุณตาคุณยายนะครับทำอย่างนี้ไปทุกวันนะครับทำวันละ36 ครั้ง มันจะช่วยให้ระบบลำไส้ใหญ่ของเราดีขึ้น ซึ่งจะช่วยให้ ลำไส้ใหญ่นี่เกี่ยวกับระบบขับถ่ายนะครับจะทำให้เราขับถ่ายสะดวกไม่ เป็นลดการเกิดโรคริดสีดวงทวารครับ ครับเรามาเริ่ม
ต่อมานะครับก็จะเป็นการบริหารโดยเป็นการบริหารลำไส้เล็กนะครับโดยการหงายมือให้แนวนิ้วก้อยถึงสันมือกระทบกันเบาๆนะครับทุกคนหงายมือครับหงายมือก่อน
ทำท่าต่อไปกันเลยนะครับ หงายมือธรรมดาเลยครับหงายมือธรรมดาเลย
แล้วก็กระทบกันเบาๆ 36 ครั้ง
ครับ แล้วต่อไป เอามาชนกัน 36 ครั้งครับเหมือนเดิมครับ 1 2 3
นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 หยุดก่อนครับ
ครับ ครับเก่งมากเลย ครับนี่ก็คือถ้าหงายมือแล้วชนกันอย่างนี้นะครับ จะเป็นช่วยใน ให้ลำไส้เล็กเราทำงานดีขึ้น ก็จะช่วยในเรื่องของระบบย่อยอาหารนะครับทำให้ เรามีระบบการย่อยอาหารที่ปกตินะครับ
ต่อมานะครับเป็นท่าบริหารเยื่อหุ้มหัวใจนะครับเยื่อหุ้มหัวใจโดยการที่ตั้งมือทั้งสองข้างขึ้นครับ
ทำเหมือนเป็นดอกบัวบานอย่างเงี้ยครับ เอาตรงอุ้งมือครับระหว่างตรงข้อมือกับฝ่ามือครับครับชนกันอย่างนี้นะครับ
แล้วก็หงายมือออกเป็นรูปดอกบัวแล้วก็ใช้อุ้งมือตีกันนะครับ 36 ครั้งเหมือนกัน
แล้วก็ นะครับ ใช้ตีกันเบาๆ 36 ครั้งเหมือนเดิมครับ
นับ
เริ่มนะครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36หยุดครับ
ท่าบริหารหัวใจ ครับ
ต่อมาท่าที่ 4 นะครับจะเป็นเกี่ยวกับการสร้างภูมิคุ้มต้านโรคนะครับสร้างภูมิคุ้มกันต้านโรคนะครับโดยที่กางนิ้วมือทั้งสองข้างออกนะครับแล้วสอดเข้าหากัน
อย่างนี้ครับกางออกแล้วสอดเข้าหากันอย่างนี้ครับ
กางออก ให้มีเสียงดังฉับนะครับ
อย่างนี้ครับอย่างนี้ครับฉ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 ับครับเก่งมากครับ
ทำอย่างนี้นะครับ 36 ครั้งนะ
ครับ
1 2
3 กางออก
6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36หยุดครับต่อมาเป็นท่าที่ 5 ครับเป็นท่าบริหารปอดซ้ายและขวานะครับโดยที่กางมือซ้ายออกไม่ต้องเกร็ง
นี่ครับกางมือซ้ายขึ้นมาครับ
แล้ว
มือซ้ายข้างเดียว
ใช้นิ้วชี้และนิ้วหัวแม่มือขวาหนีบนะครับ
นี่ครับ นิ้วชี้และนิ้วหัวแม่มือด้านขวาอีกข้างหนึ่งทำอย่างนี้ครับทำอย่างนี้ไว้ ทำอย่างนี้ไว้
แล้วก็ดึงตรงกลางระหว่างนิ้วชี้และหัวแม่มือของมือซ้าย
แล้วไม่มี ครับทำอย่างนี้นะครับเอามาหนีบแล้วก็ดึงออกอย่างนี้ครับเอาอีกนิ้วเอาอีกมือมาอีกครับครับคุณอย่างนี้แหละครับ
ทำอย่างนี้นะครับสลับกันข้างละ36 ครั้งครับ